เรื่องราวที่จะนำมาเล่าในวันนี้ มาจากประสบการณ์ตรงของคุณฉัตร ที่เคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในย่านรังสิต ช่วงนั้นเขาเข้ามาเรียนต่อในมหาลัยที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นมหาลัยชื่อดังในย่านนี้ คุณฉัตรบอกว่าตอนนั้นค่าใช้จ่ายสูงมาก มีรายจ่ายหลายทาง แถมฐานะทางบ้านของเขาก็ไม่ได้ดีมากนัก คือต้องกู้เงินกยศ.เป็นค่าเล่าเรียน ส่วนค่ากินค่าอยู่ต่างๆ ก็อาศัยเวลาว่างหลังเลิกเรียน ทำงานพาร์ทไทม์ตามร้านสะดวกซื้อ เพราะทางบ้านก็ช่วยเหลือได้ไม่มากนัก ในสมัยที่คุณฉัตรเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพ ช่วงแรกๆนั้นก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำงานหาเงินใช้เอง แต่ก็ต้องตัดสินใจหางานทำเพื่อความอยู่รอด แต่พอถึงช่วงปิดเทอมจึงออกตระเวนสมัครงานแบบเต็มเวลาในระแวกแถวนั้น ซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง บางงานที่เขารับเข้าทำ แต่ก็ทำได้แค่วันเดียวก็ต้องลาออก เพราะเป็นงานที่หนักมาก ทั้งขนของทั้งแบกของ เดินกันเป็น10-20 รอบ จนปวดขาปวดหลังไปหมด ตลอด 3-4 วันที่ออกตระเวนหางานทำนั้น ไม่มีงานไหนเหมาะกับเขาเลยครับ เดินผ่านมาในซอยข้างๆมหาลัย ซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นตึกแถว ที่ส่วนใหญ่จะเปิดชั้นล่างเป็นร้านขายของ แต่ชั้นบนจะทำเป็นที่พัก ตลอดทางของตึกแถวที่ว่านี้ ก็จะมีร้านขายข้าวแกง อาหารตามสั่ง ร้านนั่งดื่ม ร้านขายเสื้อผ้า คุณฉัตรบอกว่าตอนนั้นรู้สึกเหนื่อยและเซ็งมาก ที่หางานทำไม่ได้สักที และเดินเรื่อยเปื่อยมาจนเกือบท้ายซอย พบว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่ง เจ้าของร้านเป็นสองผัวเมียยืนขายอยู่ด้วยกัน ที่หน้าร้านมีป้ายติดไว้ว่า รับสมัครพนักงานเสิร์ฟทั้งชายและหญิง และคุณฉัตรเองก็กำลังหิวมาก เลยแวะเข้าไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ คำแรกที่ได้ทาน เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีรสชาติไม่เลว เนื้อที่ใส่ลงไปในชามก็ให้เยอะกว่าปกติ เส้นลวกสุกกำลังดี แถมผักก็สดและกรอบ แต่ที่เด็ดสุดคงจะเป็นน้ำซุป ที่มีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมสุดจะบรรยาย จนคุณฉัตรเองก็ซดน้ำซุปจนเกลี้ยงชาม หลังจากทานเสร็จ เขาก็เดินไปหาเจ้าของร้าน ซึ่งตอนนั้นในร้านเองก็กำลังวุ่นวาย ลูกค้าเข้าเยอะ เพราะเป็นเวลาเที่ยงเศษๆลุงกับป้าเจ้าของร้านใจดีมาก ตกลงรับเขาเข้าทำงานทันที และเริ่มงานตั้งแต่ตอนนั้นเลย คุณฉัตรบอกว่าค่าจ้างที่ทางร้านให้คือวันละ400 บาท ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับนักศึกษาอย่างเขา วันแรกของการทำงานก็ผ่านไปได้ด้วยดี และได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ชื่อพี่มาร์ค พี่มาร์คทำงานกับร้านนี้มาได้2 เดือนกว่าแล้ว พวกเขาพูดคุยกันถูกคอ ก็เลยสนิทกันเร็ว เพราะพี่มาร์คแกเป็นคนตลกและอารมณ์ดี เป็นไงบ้างน้องใหม่ ได้ชิมฝีมือลุงแกแล้วสิ ติดใจเลยใช่ไหมโอ้โหพี่ อร่อยอย่าบอกใครเลยครับ ดีแล้วดีแล้ว แต่พี่ขอแนะนำนะ ว่าอย่ากินบ่อย ไม่รู้ว่าลุงแกใส่อะไรลงไปบ้าง ถึงทำให้คนติดใจได้ขนาดนี้ พี่มาร์คพูดแล้วก็ขำ คุณฉัตรเล่าต่อไปว่า การทำงานในร้านจะต้องจัดเตรียมของไว้รอในตอนเช้า ซึ่งทุกคนที่มาเปิดร้านจะต้องเข้าทางประตูเล็กข้างหลังร้านเท่านั้น ส่วนประตูใหญ่จะเปิดไม่ได้ ถ้าลุงเจ้าของร้านแกไม่อนุญาตให้เปิด คุณฉัตรมาทำงานได้สักประมาณ1 อาทิตย์ ก็เริ่มสังเกตเห็นว่าในวันพุธและวันเสาร์ ลุงเจ้าของร้านและเมียแกจะลงมาเปิดร้านช้ากว่าปกติ พวกเขาพักกันอยู่ที่ชั้นบนของตึกนั่นแหละครับ เวลาประมาณ 7 โมงเช้าของทุกวัน ลุงแกจะลงมาเตรียมน้ำซุปหม้อใหญ่ด้วยตัวเอง พอตั้งน้ำซุปจนเดือดเสร็จไม่นาน ก็จะเปิดร้านในเวลา 8 โมงครึ่ง และจะเริ่มมีลูกค้าทยอยเข้ามาใช้บริการ ที่ร้านแห่งนี้จะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอยู่ไม่ขาดสาย คนเดินเข้ามาโต๊ะแล้วโต๊ะเล่าก็ไม่หมดสักที ตอนนั้นคุณฉัตรยอมรับครับว่า ลูกค้าที่เข้ามาร้านนี้เยอะมากจริงๆ บริการแทบไม่ได้หยุด แต่ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรมากนัก เพราะรสชาติก๋วยเตี๋ยวของลุงแกก็อร่อยเด็ดจริงๆนั่นแหละ ลูกค้าส่วนใหญ่จึงชอบและแวะมาอุดหนุนกันบ่อยครั้ง คุณฉัตรแอบแซวลุงเจ้าของร้านอยู่หลายครั้งว่า ลูกค้าเยอะขนาดนี้ก๋วยเตี๋ยวลุงคงมีสูตรเด็ดละสิท่า ยังไงก็บอกพวกผมมั่งนะครับ ทุกครั้งลุงแกก็จะยิ้มออกมา แล้วก็หัวเราะเท่านั้น ไม่ได้พูดตอบอะไร ลุงแกเป็นคนไว้หนวดเครายาวถึงกลางท้อง รูปร่างเตี้ยตัน ผิวดำกร้าน ดูคล้ายคนทางภาคใต้ ส่วนเมียแกรูปร่างผอม ผิวเหลือง ดูแล้วน่าจะมาจากทางภาคเหนือ หรือไม่ก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่า เมียแกเองก็จะออกมาช่วยลุงที่หน้าร้านบ้าง ในช่วงที่ลูกค้าเยอะๆ บางครั้งแกก็จะนั่งเขียนบัญชีที่โต๊ะด้านหลังร้าน ส่วนลุงจะเป็นคนทำก๋วยเตี๋ยวขายอยู่หน้าร้านเป็นหลัก คุณฉัตรบอกว่าช่วงแรกๆ ดูไปทางร้านก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวปกติทั่วไป แต่พอสังเกตดูดีๆ จะรู้สึกว่าแปลกๆ แปลกจนบางทีก็รู้สึกขนลุก ถ้าลองคิดทบทวนกลับไป จะเห็นว่าระแวกนี้มีร้านขายกับข้าวเยอะแยะเต็มไปหมด แต่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินมาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาที่ท้ายซอยร้านนี้ และหลายครั้งจะเห็นเป็นลูกค้าหน้าเดิมที่แวะเวียนกลับมากินซ้ำอีก ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าลุงแกใส่อะไรลงไปในก๋วยเตี๋ยวนั่น ถึงทำให้ลูกค้าติดได้ขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะมีสูตรเด็ด ก็ต้องมีอย่างอื่นที่พิเศษกว่านั้นแน่นอน มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นก็เหมือนวันธรรมดาที่เขาจะต้องมาทำงานที่ร้าน แต่ว่าวันนั้นไม่รู้เป็นอะไร อยู่ๆ เขาเองก็รู้สึกอยากไปที่ร้านตั้งแต่เช้า คุณฉัตรบอกว่าเขามาเปิดร้านตามปกติ เพราะมีกุญแจที่พี่มาร์คฝากเอาไว้ พอคุณฉัตรมาถึงที่ร้าน ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือ ในร้านเงียบและเหม็นอับมาก แต่ในความเงียบนั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่ง ดังลงมาจากชั้นบน ทีแรกคุณฉัตรไม่ได้อยากจะขึ้นไปดู แต่ด้วยว่าเสียงนั้นมันดังอยู่นานสองนาน เขาจึงตัดสินใจย่องขึ้นไปตามบันได ตอนนั้นหัวใจเขาเต้นแรงมาก รู้สึกได้เลยว่าขาอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ ยิ่งเดินขึ้นไป ยิ่งได้ยินเสียงนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันเป็นเสียงของใครบางคน ที่กำลังร้องคลางกระเส่าเป็นช่วงๆในใจคุณฉัตรก็คิดว่าลุงแกคงมีการบ้านเด็ดต้องทำ แต่ทว่า เมื่อเขากำลังจะกลับลงไปเตรียมของที่ด้านล่าง ก็ดันได้ยินเสียงเหมือนคนบ่นพึมพำอะไรบางอย่าง นั่นยิ่งทำให้คุณฉัตรอยากรู้มากขึ้นไปอีกว่าข้างบนนั้นมีอะไร ตอนนั้นเขาเดินขึ้นบันไดมา จนถึงหน้าห้องห้องหนึ่ง ซึ่งมีประตูไม้บานใหญ่เปิดแง้มอยู่ ซึ่งเสียงดังกล่าวมันดังมาจากห้องห้องนี้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ว่าเสียงที่ฟังแปลกหูนั่นมันคืออะไร คุณฉัตรจึงตัดสินใจคลานเข้าไปใกล้ๆแล้วแง้มประตูออกอีกเล็กน้อย จนคุณฉัตรสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้นได้อย่างถนัดตา คุณฉัตรบอกว่าตอนนั้นเขาตกใจมาก และรู้สึกสะอิดสะเอียนเป็นที่สุด เพราะภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้านั้น มีหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ลุงใช้ขายของอยู่หน้าร้านทุกวัน ตั้งอยู่กลางห้อง และมีหม้อดินเผาใบขนาดกลางวางอยู่ใกล้ๆแต่สิ่งที่พิสดารไปกว่านั้น คือภาพเมียของลุงแก ที่กำลังนั่งถลกผ้าถุงขึ้น แล้วขย่มขึ้นลงบนปากหม้อดินนั้น พร้อมทั้งส่งเสียงคลางออกมาด้วยอารมณ์สวาท จนทำให้คุณฉัตรรู้สึกเสียวสันหลังวูบขึ้นมา ตามใบหน้าและร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดใหญ่ ไหลเปียกชุ่มไปทั้งตัว แต่คุณฉัตรเองก็ยังไม่ยอมถอยออกมาจากตรงนั้น เพราะเขาเห็นลุงแกหยิบหม้ออีกใบหนึ่งขึ้นมา พร้อมทั้งพูดว่า ไอ้ของที่เคยทำไว้มันหมดแล้วนะ ต้มจนไม่เหลือแล้ว วันนี้คงต้องทำกันใหม่ เมียแกก็พยักหน้าเหมือนรับรู้ว่าลุงแกกำลังจะทำอะไร ลุงยื่นมือไปลูบคลำที่บริเวณจุดสำคัญของเมียแก 2-3 ที แล้วจับขาตรึงไว้อยู่อย่างนั้น ก่อนจะบ่นพึมพำพึมพำคล้ายกับท่องคาถาอะไรบางอย่าง พร้อมกับเอื้อมมือไปดึงอะไรบางอย่างออกมาจากบริเวณนั้น ลักษณะเป็นเส้นสีดำหยิกหยอย ในขณะที่เมียของลุงแกทำหน้าเหยเก เหมือนจะเจ็บ แต่ก็คงเสียวปนๆกันไป ดี อย่างนั้นละดี ของมันจะได้ขลังๆคนมันจะได้ติดใจ ลุงนำสิ่งที่ดึงออกมานั้น ขึ้นวางบนผ้าขาวและสวดทำพิธี ในขณะที่เมียแกก็ยังคงร่อนเอวขึ้นลงที่ปากหม้ออยู่ตลอด สักพัก ลุงแกก็หยุดสวด แกเปิดฝาหม้อออก และล้วงมือไปหยิบของบางอย่างออกมา ซึ่งตอนนั้นเอง คุณฉัตรบอกว่าเขาแทบจะอาเจียนออกมาเลยทีเดียว เพราะหากเป็นตำนานเรื่องเล่า ที่ให้ผู้หญิงร้องครางที่ปากหม้อเพื่อจะทำเสน่ห์ก็พอจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่สิ่งที่ลุงแกนำออกมานั้น มันคือซากตุ๊กแกที่แห้งกรอบสองตัว นำมาพันติดกันไว้ด้วยเส้นสีดำหยิกหยอยที่เพิ่งจะทำพิธีเสร็จไป ไม่ใช่แค่คู่เดียวนะครับ แต่ลุงแกทำไว้ถึง3คู่ด้วยกัน คุณฉัตรบอกว่าความรู้สึกตอนนั้น เขาไม่อยากนึกถึงก๋วยเตี๋ยวที่กินเข้าไปเลย รู้สึกเหมือนในคอมันสากๆคล้ายกับว่ามีสิ่งที่เห็นนั้นอยู่ในลำคอ ตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วครับ คุณฉัตรรีบวิ่งลงมา แล้วหนีออกไปทางหลังประตูนั่นทันที สองผัวเมียก็เริ่มรู้ตัว คุณฉัตรได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งไล่ตามออกมาติดๆจังหวะนี้ คุณฉัตรบอกว่าเขาวิ่งสุดชีวิต แต่ว่าขามันหน่วงๆวิ่งไม่ค่อยจะออก อีกทั้งยังรู้สึกเหมือนอยากจะล้วงคออ้วกเสียตรงนั้น แต่ข้างหลังของเขา ก็ยังได้ยินเสียงคนวิ่งไล่ตามมา และใกล้จะมาถึงตัวเขาแล้ว เหตุการณ์ตอนนั้นถือเป็นนาทีชีวิตของเขาเลยครับ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปแอบอยู่ซอกตึกเล็กๆซึ่งสองผัวเมียเดินผ่านมาแล้วหาตัวเขาไม่เจอ ไปไหนแล้ววะ แบบนี้คนก็รู้กันพอดี ลุงแกพูดออกมา ก่อนจะรีบร้อนวิ่งผ่านไปโดยไม่สังเกต เมื่อสบโอกาส คุณฉัตรวิ่งออกมาตามซอยจนถึงปากทาง ตอนนั้นเองที่คุณฉัตรเจอกับพี่มาร์ค ตอนแรกคุณฉัตรก็พยายามจะชวนพี่เขาหนี แต่พี่มาร์คแกบอกว่าจะรีบไปเตรียมของที่ร้านให้เสร็จ พี่ ไม่ต้องไปหรอกเชื่อผม มากับผมเถอะ ไม่เว้ย ขืนไปเข้างานสายก็มีหวังตกงานสิวะ แต่พี่ก๋วยเตี๋ยวลุงแกเขาใส่ แล้วไงวะ แกจะสนทำไม ลุงแกจะใส่อะไรลงไปก็ช่าง ถ้ามันขายได้เราก็มีงานมีเงิน แค่นั้นก็พอแล้ว งั้นพี่ก็รู้ว่าสูตรของลุงแกคืออะไรใช่ไหม พี่มาร์คไม่ตอบแล้วนิ่งไป คุณฉัตรจึงไม่ยื้อ และปล่อยพี่เขาไป ส่วนตัวคุณฉัตรเองก็กลับมาตั้งหลักที่หอ ก่อนจะออกเดินทางไปที่วัด เพื่อให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้3 วันต่อมา คุณฉัตรได้รู้ข่าวว่าร้านของลุงแกปิดไปแล้ว พร้อมทั้งติดป้ายขายตึกแถวเอาไว้ แล้วย้ายออก ซึ่งคุณฉัตรเองบอกว่าตอนนั้น เขาไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง แต่ลุงแกคงปิดไป เพราะกลัวว่าสักวันจะมีคนรู้ จนถึงปัจจุบันนี้ คุณฉัตรเองก็ไม่รู้ว่าลุงและเมียของแก ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ไหนกันอีก